Just to start a pop. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop.
ตอนนี้คุณอยู่กันกับช่อง จี จี ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟ MONKEY RP เอส เอส สอง นะครับ ซึ่งก็น่าจะเปิดมานานแล้วแหละ ตรงนี้ก็จะมีจุดรับของชดเชย ทับรับของชดเชยนะครับ ทับไปเลยตามผมปุ๊บ อ่ะ ไม่ขึ้น สงสัยผิด เอาใหม่ อ๋อ กดผิด เอาใหม่ครับ เอาใหม่ รับ เอา เอาใหม่ รับของชดเชยนะครับ ปุ๊บ นี่ อ้าว ไม่ควรต่ำกว่าสอง งงเลยดิผม ผมงงเลยไอ้สัตว์ ก็ต้องขออภัยกับคำหยาบด้วยนะครับ พนักงานแจกของขวัญ น่าจะให้เรากดกระโดด กดกระโดดไปปุ๊บ หยุดแจกครับ อ้าว อ๋อ เหมือนระบบจะ อาร์ พี เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลยเป็นประมาณนี้ ก็เลยไม่แจกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสวดมนต์นะครับ ดูดิเราจะได้หรือเปล่า ทับ R P R A Y นะครับ ปุ๊บ คุณได้รับเงินแดงจำนวน สองพันห้าร้อย โอ้ ได้รับเงินแดง นี่ก็จะเป็น เอ ที เอ็ม นะครับ ไว้สำหรับฝากเงิน เดี๋ยวผมจะฝากให้ดูเลยก็แล้วกัน ทับ เอ ที เอ็ม สมัครบัตรเครดิต หนึ่งสอง รหัสบัตร เอาใหม่อีกครั้ง กดเข้าไป แล้วก็ หนึ่งสอง เหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ นี่ก็ขึ้นเลย ผมก็จะฟังฝากเป็นเงินแดงนะ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมผมได้มา นี่ฝาก นี่เราก็จะฝากเงินเข้าไปในธนาคารได้ เจ๋งไปเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟก็จะมีคนอยู่ สี่ คนครับ รวมกับผม ตอนนี้ เซิร์ฟแนว อาร์ พี นะครับ ใครสนใจก็มาเล่นได้นะ แล้วเราจะดูทับ จี พี เอส ดูงานกันครับ จี พี เอส ปึ๊บ อาชีพถูกกฎหมายเลือกไปครับ อาชีพถูกกฎหมายมี มีเก้างานนะครับ เก้างาน ปิดปรับปรุงอยู่สามงานนะครับ ตอนนี้ ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ เพราะผมขี้เกียจเล่นครับ จี พี เอส อีกงานผิดกฎหมายดูดิ ปึ๊บ อ๋อ เอาใหม่ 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 แป๊บนึง ผมงงอยู่ กัญชา อ๋อ มีงานผิดกฎหมายอยู่สองงาน ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่หนึ่งงาน อ๋อ ผมรู้แล้ว สคริปต์เซิร์ฟตอนนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ คลิปนี้ผมอัดประมาณ อัดไว้ประมาณวันที่ยี่สิบสอง ลงวันที่ยี่สิบสองตอนบ่ายนะครับ เอ้ย ไม่ตอนบ่าย ตอนนี้เลยจะลง ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเซิร์ฟจะสมบูรณ์ตอนไหน ทุกคนอยากจะมาทดลองเล่นดูก็มาได้นะครับ ผมแนะนำเลย เซิร์ฟนี้สุดยอดจริงๆ ผมแนะนำจริงๆครับ ผมก็ชอบนะเซิร์ฟนี้ แต่ผมก็ไม่มีเวลามาเล่นขนาดนั้นเลย แค่เซิร์ฟผมผมก็เล่นไม่ไหวแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ มารีวิว คร่าวๆเฉยๆ มารีวิวให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีกันแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ส่วนวิธีการสอนโหลดนะครับ วิธีการสอนโหลดให้เราลบ ตัวนี้ออกเลย ตัวเก่าในเกมเราออกเลยนะครับ นี่ลบไปเลย วันนี้ผมจะมาสอนเป็นตัว Lite นะครับ ก่อนแรกให้เรามีสองแอปนี้ก่อนเลย ZAR Killer แล้วก็ อี เอ็กซ์ File Explorer นะครับ นี่สองแอปนี้เลยนะ นี่ก่อนแรกให้กดเข้าไป ZAR Killer เลย กดเข้าไปเลยครับ แล้วให้เรามาที่ Mega Download นะครับ Mega Download เพราะว่าลิงก์ใต้ล่างคลิปมันเป็นลิงก์โหลดใน Mega นะครับ มันก็เลยเป็นอยู่ใน Mega ตอนแรกให้เรากดติดตั้ง เอ พี เค ไปเลย นี่กดติดตั้งไปเลย ผมจะติดตั้งแล้วนะ นี่กดติดตั้งเลยครับ เดี๋ยวรอมันสักครู่ครับ รอมันติดตั้งเสร็จ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วให้กดเสร็จสิ้นนะครับ อย่าไปเปิดมันยังเล่นไม่ได้ แล้วให้เรามาที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะมีแอป Data นะครับ Data ตัวนี้ Data สามสิบ นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Data ไว้ใต้กลางคลิปเหมือนกัน โหลดมาเลยนะครับ นี่ตอนแรกให้เรากดเข้าไป Data ทีหนึ่งกดเข้าไป มันก็จะขึ้นคำว่า View นะครับ ให้เรากด View ก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้เรากดค้างที่ไฟล์ กดคัดลอกไป แล้วก็ไปที่ Android Data แล้วก็กดวางเลยนะครับ นี่วางไปเลย เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนวางเสร็จเลยนะครับ นี่ ก็เราก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วให้กดออกจากแอปนี้ไปเลย นี่ แล้วก็ให้เราเข้ามาที่ อี เอ็กซ์ File Explorer เอา เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อน ให้เราเข้าไปที่ อี เอ็กซ์ File Explorer เลย นี่กดเข้ามา เริ่มต้นก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปทางซ้าย นี่เลื่อนมาทางซ้าย เลื่อนมาสองที แล้วให้เรากดที่ Android Data Com Rockstar Game SAMP กดเข้าไป แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนชื่อมันนี่ ตรงนี้ผมติ๊กถูกเลย แล้วกดเข้าไป เวลานี้เท่านั้น แล้วก็ให้เรากดแก้ไขนะครับ แล้วลบสี่เหลี่ยมตรงหน้าเนมออกไปเลย แล้วก็ลบ สีดำพวกนี้ออกให้หมดเลยครับในตัวหนังสือสีดำนี่ นี่พอลบออกแล้วให้เราตั้งชื่อในเกมเราไปเลย ผมจะตั้งเป็น จี จี ที วี นะครับ ชื่อช่องผมนั่นเอง กดบันทึกไป แล้วก็ให้เราเข้าเกมได้แล้วนะครับ นี่เข้าเกมได้เลย ตามง่ายมากครับ ให้เราเข้าเกมไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอเข้าไปหน้าเกมเลย นี่มันก็จะโหลดแบบนี้นะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่อาจจะมีเสียงไอหรือว่าเสียงแหบเป็นหน่อย ก็เพราะผมเป็นหวัดนะครับ ช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยดี ก็เลยเป็นหวัดง่ายไปหน่อย นี่ก็จะเข้ามาหน้านี้ มันก็จะบอก ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟ MONKEY RP นะครับ นี่ให้เราใส่รหัสเราไปเลย ผมก็จะใส่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะผมได้สมัครไปแล้วนะครับ ตอนแรกคนเข้ามามันจะให้กรอกรหัสผ่านสองครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้เราล็อกอิน แต่ผมใส่ไปแล้วผมกดครั้งเดียวเลย ล็อกอินเข้าไป นี่ให้เราเรียกจุดเกิดเด็กใหม่นะครับ นี่กดเข้ามา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะ ก็มาสอนโหลดเซิร์ฟ MONKEY RP นะครับ ก็เซิร์ฟระบบดีน่าเล่นมาก สำหรับวันนี้ก็คงขอตัวลากันไปก่อนนะครับ